สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็หลังจาก มอบเงินให้แม่น้องลิงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเงินค่าหมากไม้เพิ่นบ่าวแพงก็มาแจกหมากไม้ให้ครอบครัวยายเตี้ยแล้วก็ ครอบครัวในบ้านน้อยนาโมงนี่แหละพี่น้อง ยายเตี้ยก็มื้อนี้ก็เพิ่น ไปห้องบ่าวแพงมากินข้าวพี่น้องมากินนำกันเพิ่นว่าบ่าวแพงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้ยายเตี้ย แพงก็ดีใจพี่น้องเพิ่นไปห้องมากินข้าวนำเพิ่นว่ามีอาหารแซ่บๆว่าซั่น ห้องบ่าวแพงมากินข้าวนำกันพี่น้อง ก็หลายปีแล้วพี่น้องที่บ่ได้มากินข้าว ตอนยังน้อยเนาะบ่าวแพงก็เคยมาอยู่นี่แหละพี่น้อง เคยอยู่น้ำอาวน้ำอาเนาะมาอยู่น้ำเพิ่น มื้อนี้ก็สิมาอีกครั้งพี่น้องมากินข้าวนำเพิ่นเนาะเคยอยู่เคยกินนำกัน ไปพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินพี่น้องมีอาหารแซ่บๆเพิ่นว่าเลยไปห้องบ่าวแพงมากินข้าวนำกันมื้อนี้พี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหยังกินแหน่ โอ้พากันกินข้าวอยู่เทิง ไปพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังกินข้าว พากันไปทางป่าอยู่ไส เออ
อ้าว สิช่วยข่าวข่าวมืดแล้ว
มาตัว ค่ำมืดได้ฝนมันตกมันครึ้มซื่อๆมันบ่ทันได้ค่ำ
4 โมงแล้วนะ เอากินข้าวบ่มีแล้วกิน หาว่ากินว่าจะได้กินอาหาร
ไปเบิ่งพี่น้อง
รอบเลย
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
นะ
อ๋อตัว โอ
สบายดีพี่น้อง
้
กำลังเทสวกเหล็ก
ลาบซีนพี่น้องสุกเหล็ก โทนอนพี่อ่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ อยู่เทียงหน้าน้อยเทียงกระตับน้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
ย่างกระตับน้อยกับหัวพี่น้องเลย
หัวบ่
ช่วยข้าวก่อน
<laughs> ทางอาก็สวยเขาอยู่พี่น้องพู ฮะก็หนึ่งเขาบ่อา
หนึ่งได้ 4 โมงกว่าเลย
หนึ่งเขา เอ้า4 โมงแล้วบ่เบิ่ง ป้าโทษคือไวแท้พี่น้องบ่แพงมาแต่ปักซองไปซื้อ เครื่องมาให้ป้าเหมาพัดเขาเนาะบ่แพงขึ้นไปปักซองมื้อนี้ก็ซื้อหมักแตงมาให้ป้าเหมาพัดเขา สู่เด็กๆกินพี่น้องอยู่บ้าน มารถเที่ยง
บ่แต่เด็กๆและอาก็อยากคือกันและเด็กบริวารเด็กๆแหละห่อมันเด้อ <laughs> อาก็อยากคือกันเลย
มาพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดกินไปกินอยู่เตียงบ่
บ่เปื้อนมันกินอยู่นี่แหละกินกระท่อมน้อยนี่แหละ
กินอยู่นี่แหละ
กินอยู่กระท่อมน้อย
กินอยู่นี่แหละมันเปื้อน ไปยังดิ
เอาบรรยากาศเลยพี่น้อง
ไปแล้ว
ลาบซีน
ย่อกิน
และพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
โอ้ย ต้มมันก็ยังบ่พอ
ขาต้ม ขาต้มมา
ต้มหยัง
ต้มกระดูกพอได้สด
ซื้อซีนบ่หรือว่า
บ่ไปทางป่า
อ๋อทางป่าแหละ
ทางป่า
แบ่งกัน
แบ่งปันกันกับหมูมืด มืดก็เอิญจะไปกินเหนือ
อ๋อต้มพี่น้องอันนี้สิต้
โต๊ะ
มซีน เฮือนครัวเพิ่น
เป็นขั้วกับโฮกค่ะกับโฮกขาวมาพี่น้องเอ้ยโฮก
หากับเขามาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
ขาวมาอยู่บ้าน
ดำนาหากะแล้วยายเตี้ยก็ได้หากะเขามา โอ้ยกล่องปุกกล่องโป่ง
คือไปช่วยใส่เบิดหอม ต้มน้ำบอก
นอนมันสินอนได้อยู่บ่อานี่นะ
บ่ได้นอนนอนบ่อนเฮือนปวกกินกับ
เออ
นอนมาได้พี่น้องเอ้ย
ต้มพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินสู่กินมื้อนี้ มากินข้าวนำเพิ่น
กินสู่กินก่อนข้าวก็กินข้าวก็ว่าอันนั้น
บรรยากาศ
เล็กน้อยไปสอนคนพบแต่เช้า
ไก่เฮือนเพิ่นก็
จับคำสองคำ
มียอดเจ้าไม้เดขึ้นมานี่ฮักแกงเลย
ฮะ บอกว่าอ้ายกับน้องนี่ไปทางใดเด้ล่ะสอนกันไปทางใดเด้เหรอไปหาหน่อไม้มากินก่อนก็เลยผัดเพศแหละเฮ้ยอย่าหรอกว่ะ
เฮ็ดลาบซีนสู่บ่าวแพงกินพี่น้อง บรรยากาศ ฝนพี่น้องเอ้ยฝน หมักพริกไปกินกับอันสกเหล็กก็น่าพี่น้อง หมักพริกเยติอ่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกนี่ ปลูกใส่ตอนี่โอ้ดกขนาด ไปกัดเผ็ดๆก็น่าพี่น้อง เด็ดเอาเด็ดเอาเลยพี่น้องบ่าวแพงก็ได้ เด็ดเอาเด็ดเอาเลย นี่พี่น้อง กัดคำใหญ่ๆ กินลาบซีนมานี่ผู้ใดบ่กินกับบ่แพงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็สิมากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะลาบซีนเนาะ บ่แพงนี่กินพี่น้อง กำลังแต่งกินพี่น้องแต่งผ้าขาวผ้าน้ำ พริกก็เอานี่ โอ้ยคือสิเผ็ดหูหลูบเลยพี่น้องเอ้ย
อีกนะ
ก้อยสีนพี่น้อง ยายเตี้ยเพิ่นก้อย เฮ้ยเตรียมผ้าโตกพี่น้องบ่แพงกับนำมาพริกดิบมาวางเลยเตรียมกัด ก้อยสีน <laughs> ข้างในก็ผัดเตาอยู่ หมอบ่พดจักเถื่อพี่น้อง <laughs> อยากสดน้ำ
นี่คือสิบ่มีนะให้
พ้นมาอีกแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก
มาห้ามหน่อย
คนโตมากับหัวนี่แหละและบังคับนะ
มาห้าม
มันสิเบิดวันที่เท่าใดล่ะ
มาห้ามหน่อยเด้ บ่แม่
จักภาษา มันสิเบิดวันที่เท่าใดก็พ้นนะ
ไปสิ บ่ฮู้ มามาพี่น้องมาบาดนี้
สบายดี
สบายดีได้เวลากินข้าวแล้ว อ๋อเจ้าพี่น้องลาบซีนลาบซีน ครอบครัวยายเตี้ยมื้อนี้ มากินข้าวนำกัน เบิดสุขุสุคนพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเป็นแนวใด
แม่นและของบ่ทันได้ใส่อีหยัง อาเช็ดโลด
นะ
อุ้ยพี่น้อง
เขาที่จะเป็นอาจตรวจ
ลูกโดดพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน
เด้อเด้ออีแตวเด้อ
กินข้าวแรกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ายแล้วตอนนี้4 โมงเลย
5 โมงไปจ้ะ
5 โมง
ยัง
ข้าวก็ฮ้อนๆพี่น้อง กินพวมฮ้อนพอนพวมเมาเพิ่นว่า อืม
หักตัว เพชรเพชรเพชร
เพราะข้างหลังที่มีจะหมดแล้ว
เอากินกินกินเป็นอะไรบ่แซ่บบ่นัวบ่
เป็นไง
นางน้องสาวนี่
แซ่บครับ
นะ เราอยู่เห็นอยู่บ่บวง
อืม
ดูไว้ก่อนเด้อ
บ่วงเท่านั้น ว่าก็
เป็นไงอะไร
เออ
เอาแบบสุดๆเลย
พอยังสิไปเอาส่งมาใส่
สุดๆเลยเอาเพิ่นน่ะ
เป็นอะไรเฮ็ดบ่
หูหลูบ
เอาแบบหูหรูเลย
แบบหูหลูบพี่น้อง
เอาหมดแล้ว มากินเอาเจ้าได้
ไป
กินสกเหล็กเด้อ
พอ กินเอาเจ้าเอาอยู่ดอก เอากินเอาส่งมาใส่หม้อ
สดรสเด้อ
นั่นบทบอกฮะ
ไผย่างห่วนอยู่ว่าแตนหรือไผ
อืม
มื้ออื่นโม่คุณเด้อ
นานๆพี่น้องบ่าวแพงสิได้กินแบบนี้ ผัก เขาก็ฮ้อน พริกกับเผ็ด
มันละเข้ากันบ่
เมื่อเผากันเนี่ย
หมอแสงมันบ่มาเนาะ หมอนอนบ่
นี่
โอ้ย มันบ่
เจ้า
ปลาตก เตะเป็นพ่วงบ่
ยายเลย
น้อง ก้อยเนื้อ
อืม
ใส่เป็นหมาแล้วพี่น้อง
เราบอกหู
ร่มออกหูหูออกร่ม
ต่อ
คือจังได้
การเอามาแพงใส่เบิด มันหาเอาเกินมันเอาเขาก็แห้ง
เอาละเนี่ย
หน้าแดงขึ้นแดงขึ้นแล้วพี่น้อง ยังไปหาสม
มันสิได้แล้วแล้วยังหง
เบิ่งแข่งกัน
ฝนบ่ตกบ่
แบ่งครึ่งพี่น้องแบบอยู่ลาวเพิ่น ไปทางป่าสาวหน้านะพี่น้อง ทางป่าสาวหน้าให้กันเพิ่นก็สิ มีการล้มงัวอะไรก็ แบ่งสิ้นงัวให้กันกินแบบบ่เสียเงินนะพี่น้อง แบบเจ้าของหน้าเพิ่นก็สิ เอาสิ้นงัวให้ผู้ละกะตาผู้ละกะตาแบ่งครึ่งพี่น้อง
เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นอะไร
โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วหน้าแดงขึ้นแล้ว
หูหลูบ่ หูหลูแล้วบ่
หูลูกแล้วพี่น้อง
เป็นไงต้มจังนั่นน่ะ มาให้แล้วสดเด้อ
<laughs> เราหายแล้วบ่
อือหือ อืมเราเห็นช่องหน่วยเลย ปวดบ่
ตอนน่ะ
ครับครับ
เมียให้ไปกับบ่ไป
เขาไม่ได้บอกเลย
หืม
อืม
ไป แล้วไป หายไปแล้ว
อืม
โอ้ย
ครับอาลี
โอเคมาสองอย่างบ่
โอเคแบบ
โอ้โห นั่งแต่น้ำต้มแล้วท่านโอเคเลยนะ
เป็นยังไง อาโตอาโตอะไรทั้งเอา หูหลูบ
ผู้ลูกผู้ลูกผู้ลูก
มือแห้ง
มาเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะกินข้าวน้ำบ่แพง บ่ต้องสงสัยพี่น้องหนาบ่แพงแดงขึ้นแดงขึ้น เจอบักพริกต่อไป
บางทีเขาปลูก
เดี๋ยวพี่เขาไปเคยอยู่บ่
มักแลให้อยู่ได้กกหนึ่งสิ
บักพริกอ้าวนี่ปลูกไงได้คือเพชรแต่ บอกสูตรมาดู
พริกเขานี่บ่ต้องห่วงแล้วพริกเขา
บอกว่ามันว่ะ
เขาว่า ปลูกบ่เพชร
ขั้นแม่ ขั้นแม่เท้าต้อมเห็ด ขั้นแม่เท้าต้อมเห็ด
น้ำต้มมากพี่น้อง
เออบ่ต้องเอามาใส่ก็ได้สวยแจว
ขั้นนั้นแม่เท้าต้อมเห็ดบักปีกพอเท้ามืดห้วยเอาแม่ไปรอก่อนค่ะ กินข้าวก่อนมาเลยปกติก่อน
มามา
สืบน้ำเกลือนะ
นอนใจจีอันขัวให้เด็กน้อย
กินแล้วก่อน
กินเด้อกินไม่อิ่มเด้อ โทรหาน้องกับบนรับสายบอลดึกเครื่อง
หมักพริก
แต่จะยินทุน เอาละเอาลงไปเอาควยไปก่อน
แต่คือเธอแหละ
ห้องเด้อแล้ววะ
ไป
อ่า
มีลาบซี่แล้วก็ต้มแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บแล้วก็
อ่า
ลาบเลือด
บุญบ่
อืมห้องเด้อ
ตาแดงตาแดงขึ้นแล้วบ่แพง
อ๋อมันโทรไปบ่ติดบัวมันเปิดเครื่อง
มาพี่น้องกินข้าวเหมือนกัน คลิปนี้แหละก็ยาวแหละพี่น้องเอ้ยบ่แพงก็หูหลูบหลายๆเนาะ
โอ้ ฮอนฮอนฮอน
อาจสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องยาวพอสมควรจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้พี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเผ็ดแห้งเว้าก็สิบ่เป็นสบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีขอลา
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง